สวัสดีครับ เห็นคนพวกนี้ไหม นั่นน่ะ แก๊งผมเอง แก๊งแมวน้อย เริ่มจากคนแรกเลย นั่นน่ะ ชื่อนาม <laughs> บางที มันก็กระต่ายตื่นตูม กลัวอะไรไปเรื่อย หรือไม่ก็เปิดก่อน ไม่ไหวเลยจริงๆ <laughs> เอาพอละ มาดูคนต่อไปกันเลย คนที่มันยืนอยู่ตรงกลางอะน่ะ หล่อซะด้วย นั่นแหละ ผมเองแหละ ชื่อบูม เป็นหัวหน้าแก๊ง เป็นคนเลือดร้อนด้วย แหม บางทีนะ ผมอะก็ใจเย็นอยู่ เอาแล้วมาดูคนต่อไป คนเสื้อดำ นั่นน่ะ สายแทงของพวกผม ชื่อบุ๊ก และนี่ ก็คือสมาชิกทั้งหมดของแก๊งแมวน้อย
หิวข้าวเปล่า
ไม่หิวอ่ะ
อยากกินอะไรไหม
พวกคุณเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม ที่เดินมากับผมอะ นั่นน่ะ แฟนผมเองแหละ ชื่อออม และเห็นผู้ชายที่เดินข้างหลังได้ไหม <laughs> มันชื่อป๊อป เพื่อนสนิทของออมเลยแหละ ผมไม่ค่อยชอบมันเลย ใกล้ชิดจัง
ซื้อให้
อะไรก็ได้
ไปนั่งตรงนู้นไหม เห็นว่างอยู่ ไปนั่งนู่นด้วย มีการบ้านเปล่า ผมสอนช่วยทำช่วยทำ เอาไปได้ เราปวดฉี่อ่ะเดี๋ยวเราไปฉี่กันนะ
เพิ่งเลิกเรียนแล้วไปไหนวะ
เออ
ที่พวกคุณกำลังเห็นอยู่เนี่ย นั่นน่ะ แก๊งเข็มเข้มนิว เป็นแก๊งคู่อริผมเอง เห็นคนที่มันสะพายกระเป๋าตรงกลางนะไหม <laughs> นั่นน่ะ ตัวเบ้งเลย มันชื่อนิว แม่งแย่งแฟนผม เห็นคนใส่เสื้อกันหนาวนะไหม ชื่อเข้ม แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง ชื่อเข็ม สองคนนี้อยู่ด้วยกันทีไรนะ จำชื่อแทบไม่ได้ เรียกยากมาก เข็มเข้ม จนมันได้ฉายาว่า เข็มเข้มจอมทำลาย พวกเนี้ยมันเฟี้ยวจริง และเรื่องราวทั้งหมดอ่ะ ก็เริ่มขึ้น
เลิกเรียนเราไปไหนดีวะ รู้ว่าไปกินไอติมไหม
กินติมบ้านป้า
ติม โอ้ไอติม
ตุ๊ดวะ
ตัวเท่าควายแดกไอติม เฮ้ย เคเลย เร็วเร็ว เธอ เธอเธอ เนี่ย พอดีเพื่อนเราชอบอ่ะ มีเบอร์ป่ะขอเบอร์หน่อยได้ไหม ขอบคุณมากนะเดี๋ยวเราบอกเพื่อนเราให้ โอ้
อ้อม คนเมื่อกี้ใครอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนเหรอ
อืม
เมื่อกี้เราเห็นอะไรซองขาวๆอ่ะ
ส่งผ้าป่า
วัดอะไรอ่ะ
วัดใจเธอดู
อ่าจริงเหรอ
จริงดิ
ทำไมต้องซึ่งเสียงสูงด้วยอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ถ้ารักกันจริงอ่ะทำไมไม่บอกกันตรงๆอ่ะ
บอกไม่มีก็ไม่มีสิ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
เฮ้ยมึงเหรอแย่งแฟนเพื่อนกูอ่ะ
กูเออเชื่อเลยวะ
เฮ้ยอัดมันเว้ย
นี่มึงเจอกูแน่เชียบูม
ใช้ชีวิตให้คุ้มใช้มันไปให้เหลือมันมีแค่ไหนก็ใช้ใช้ให้คุ้มเฉพาะเรื่องดี ถ้าคิดว่าดีก็ทำมันไป โว้ เก่าไม่เก่าไม่รู้ดูเอาเองเหอะพี่น้องจะเจ๊งไม่เจ๊งต้องลองเข้ามาวัดมาชนได้เลยไม่เคยจะเกรงจะกลัวหน้าไหน ขาใหญ่ก็เชิญเข้ามา เหนื่อยบ้างไหมที่เธอเจ็บช้ำลำพังเหนื่อยบ้างไหม ที่เธอไม่มีทิศทางวันที่ความหวังมันดูไกล ห่าง วันที่ฟื้นลืมตาเมื่อนิดเดียวได้วันที่เหงาทำ
เฮ้ย ยังไงก็ต้องขอโทษมึงด้วยนะเว้ย
เป็นไร
เฮ้ยหนึ่งสองสาม